โอเคครับผมกราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่ช่องสโมกเตอร์เช่นเคยนะฮะวันนี้ฮะอยู่ในเกมสล็อตเอ้ยไม่ใช่ เกมไอเนี่ยยิงจุดโทษอะไรนะสไตรเกอร์ช็อกเกอร์อะไรนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ มาคลิปนี้ทุน สามพันหกร้อย กับอีกสิบบาทนะครับผมมาขอ bet เบาๆไปก่อนเลยแล้วกันสองร้อยห้าสิบนะครับผมสวย ขอสักสองลูกไป อ้าวสวย พอฮะ เดี๋ยวค่อยปรับ bet ขึ้นไปกันต่อนะครับผมโอเคแล้วก็คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะฮะไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับผม มาขอ bet ขึ้นไปห้าร้อยแล้วกันยิงสักสองลูกพอเลยฮะ โอ้โห แม่นจัดรับได้เฉย มาอีกสักครั้งหนึ่งขอเต็มๆสวย มา เราต่อไปลูกที่ สองพันเจ็ดร้อย สวยฮะอย่างนี้โอ้โหพอเลย cash out ฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รวมยอดเป็น สี่พันหกร้อยสามสิบห้า ครับผมโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะคลิปนี้ โอเคกำไรนิดๆหน่อยๆเพราะว่าผมคลิปนี้บอกแล้วว่าเกมนี้มันมาไวจริงๆนะผมกำไรโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับไว้ติดตามรับชมกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ